วิชาหน้าที่พลเมืองเรื่องที่สองความกตัญญูต่อบุคคลในโรงเรียน เด็กๆรู้จักบุคคลในโรงเรียนไหมลูก มีใครบ้าง
คุณครูค่ะ
มีคุณครูเพื่อนเพื่อน
อ่ะ มีคุณครู มีเพื่อนๆ
ค่ะ
แล้วมีใครอีก
แม่ครู
ผู้ในการ
ผอ.ใช่ไหม ผู้อำนวยการโรงเรียน
ผู้ในการโรงเรียน
อย่างเช่นผู้อำนวยการมีพระคุณต่อเด็กๆยังไงอ่ะเด็กๆคิดว่ามีพระคุณอย่างไรบ้างคะลูกเอาเพื่อนปิดไมค์ก่อนลูกอ่ะเสียงไมค์ตะกี้สะท้อนกลับนะคะผู้อำนวยการมีพระคุณต่อนักเรียนอย่างไรคิดออกไหม
ไม่ออก
อ่ะสร้างเพื่อนบอกสร้างโรงเรียนให้เราค่ะสร้างโรงเรียนให้เราเรียนค่ะช่วยบริหารจัดการในโรงเรียนใช่ไหมอ่ะแล้วครูประจำชั้นล่ะครูประจำชั้นมีพระคุณต่อนักเรียนอย่างไรไม่ต้องเขียนลูก
เห็นเลยไหมคะ ตอนนั้น
อ่ะครูประจำชั้นอ่ะสอนนักเรียนค่ะเพื่อนบอกครูประจำชั้นสอนนักเรียนช่วยดูแลเด็กๆใช่ไหมอืมแล้ว
คุณครูคะ
คะ
คือสมุดหนูเอาไปดูแลความสะอาดของโรงเรียนค่ะ
อ่าพานโรงดูแลความสะอาดของโรงเรียนแม่ครัวก็ทำอาหารให้เราทานในโรงเรียนของเราก็เห็นไหมลูกมีบุคคลหลายท่านใช่ไหมที่มีพระคุณต่อเราอ่าหนึ่งในนั้นก็คือคุณครูนะคะซึ่งท่านจะคอยอบรมสั่งสอนแล้วก็ให้คำแนะนำแก่เราทำให้เราเนี่ยอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขมาดูตัวอย่างการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูนะคะข้อแรกแสดง
อันนี้ต้องไหมคะ
ตัวอย่างการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูนะคะอ่ะข้อหนึ่งแสดงความเคารพคุณครูอ่ะด้วยการยกมือไหว้โดยให้หัวแม่มือรู้จักหัวแม่มือไหมลูกหัวแม่มืออ่ะลองพนมมือดูลองพนมมือดูอ่ะหัวแม่มือจรดที่จมูกจรดที่จมูกแล้วก็นิ้วชี้จรดระหว่างคิ้วอย่างนี้ อ่ะ ค้อมตัวลง ด้วยความเคารพพร้อมกล่าวทักทายว่าผู้หญิงพูดว่าสวัสดี
ค่ะ
ผู้ชายพูดว่า
สวัสดี
สวัสดีครับนะด้วยกิริยาสุภาพอ่อนน้อม
สวัสดีครับ
อันนี้คือวิธีการไหว้คุณครูนะคะ
ครูผมเอาหน้านี้แหละเอาไปตอบ
อืมเอา
ที่ครูให้เขียน
อ๋ออ่ะสมมติสมมติสมมติครูเดินมาอ่ะนักเรียนเจอปุ๊บนักเรียนยกมือไหว้นี่
สวัสดีครับ คุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
อ่าใช่แล้วนะคะอืมเห็นไหมนิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกนิ้วชี้สัมผัสระหว่างคิ้วแล้วก็ค้อมตัวลงสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครูมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างตัวอย่างต่อไปของการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูก็คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอนของคุณครูด้วยความเต็มใจ
ครูคะหนูเจอสมุดหน้าที่พลเมืองแล้วค่ะ
อ่ะ
ต้องเขียนไหมคะ
ไม่ต้องเขียนค่ะอ่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูข้อต่อมานะคะช่วยงานคุณครูที่เราสามารถทำได้ก็อย่างเช่นช่วยถือของช่วยยกหนังสือทำไหมเด็กๆปฏิบัติไหมคะปฏิบัติเนาะเด็กๆน่ารักอืม
ช่วยครูยกของค่ะ
อ่ะนอกจากนั้นตัวอย่างข้อต่อมาของการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูก็คือเข้าร่วมพิธีไหว้ครูนะคะโดยอาจมีส่วนร่วมในการจัดทำพานไหว้ครูหรือกรวยธูปเทียนดอกไม้เพื่อเข้าร่วมแสดงความเคารพคุณครูในงานวันไหว้ครูที่โรงเรียนจัดขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูนะคะอ่ะแล้วเราชื่อขอถามลองทำดูนะอ่ะเราจะอ่านสถานการณ์ที่กำหนดแล้วเด็กๆช่วยบอกวิธีปฏิบัติตนที่เหมาะสมให้เราชื่อฟังนะอ่ะข้อแรกในขณะที่คุณครูเนี่ยกำลังสอนหนังสืออยู่แล้วเพื่อนข้างๆเนี่ยชวนนักเรียนคุยนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรลูก
ไม่คุยด้วยครับบอก
ไม่คุยด้วย
อ๋อไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วย
แล้วก็
มาดูข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมา ข้อต่อมา อ่ะ ในขณะที่เด็กๆเดินไปซื้อขนม แล้วเด็กๆพบคุณครูเนี่ยกำลังถือของเยอะๆ พรุงพรังผ่านมา นักเรียนจะทำอย่างไรลูก
ไปช่วยถือ
ช่วยถือคุณครู
ค่ะ
ข้อที่สาม เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนตอนเช้าแล้วก็พบคุณครูที่หน้าประตู นักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร
สวัสดี
อันนี้ก็จะเป็นการบ้านนะคะ ที่ ชิ้นงานที่สามแล้วเนาะ เรื่องความกตัญญูกตเวที
คุณครูคะพรุ่งนี้เรียนไหมคะ
เรียนค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อ่า ให้นักเรียนโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างการกระทำที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูมาหนึ่งอย่าง แล้วก็วาดภาพประกอบนะคะ เหมือนที่เราชื่อกล่าวมาข้างต้นที่ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย แสดงความ
จันทร์วันอังคาร
อันนี้คือเป็นการบ้านนะคะ เป็นการบ้าน